เจ้าก็ตาย เอ๋ยครับแนวคนมัก วันนี้ท่าพวกนั้น ตบมือปีๆอยู่
ติดตามนะครับ
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต20 40
20 40
ใช่เจริญ
ใช่เจริญ
2 1ไป
ใช่ล่ะ โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดมากมากเอา น่าเสียดายโอ้โห นี่ โอ้ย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 เสียดายดิ
นั่นไปหรอก
ตายแล้ว
ไปตีบัง
แม่แดงเลย
บ่ผ่าน แม่เนาะ
บ่ไหว แม่แดงแม่จัน
ไปจันดีผ่าน
ขาดเด้อขาดโทษจับเหล้าแม่นบอก มัน
สูงป่ะ
เรายางไปยังไง
ก็สั้นขึ้นกูน้ำเหล้าเลยอะ
แม่นบ่น่ะ
แม่นเหล้าเลย
งอกขึ้นมาเถอะ
กูอยากปนีว่ากันดิ แล้วก็ ไฟบังแรกข้างมากกับพระพาน พระพานจันดีผมว่าพระพานสามบังที่จัน
รูปลักษณ์แบบนี้ในภาษาไฟเขาบอกว่าเจ๋อหลอกจอก
มันก็ขึ้นไปได้อยู่ตัว เบามันถึงบุก ยาวไว้
หันจอ หันขึ้นมาพี่หน้าเฮาเออ
กาตองเลย
ฮะล่างผมล่างผม
ขาไร้บางมันเป็นขาไร้ ครับ กับการขึ้นมาของ ชัยเจริญถังเจริญกา ต้องกราบประทานอภัยเด้อท่าน หากว่าเลขที่ท่านกำกับไว้เป็นเลขที่สูงนะครับ กับเบื้องแล้วกาคงจะ ไปบ่ฮอดดอกเลข3นะครับจะลองเยอะ
เอาหนึ่งเอา นี่ยัง
ลำตัวยังเหลือเกินเลข1เลข 2 เลข3ตา
อยู่ได้อันนั้น
เดี๋ยวต้องไปเอามาแต่ว่าครูมาแต่บ้าน
บ่ได้ เป็นเพราะหางหรืออันใดกับพ่อผู้ ครับ ต้อง เริ่มต้นเปลี่ยนเรง อันนี้คือต้องพิจารณาครับ บอกคุยเพื่อที่จะได้แก้ไข นี่เสื่อมภาพได้ป่านเงินนี่ท่านดำปื้อๆลงมานี่ ตอนนี้กำลังได้200บวกไปบวกมาบวกมาบวกไปกะสูสีกับเลข60 70นะครับ เบิ่ง240 พันไปตำแหน่งหางอยู่เมฆดำก้อนน้อยผ่านตรงมา
ได้อีกร้อยหนึ่งบ่
ใจหัวทลาล่อนเฉยล็อกจอกล็อกจอกตามที่ 16 บอก
60 70 มาได้ 300 บ่
ป้ายใหม่นี่
50กระพานแล้ว
แม่ก็เต้น
กล้องยังเขาตามลงในกล้อง
เสียจนว่า
60กะผ่านแล้ว
ลงเกียรติเลยครับ
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ
บาวัน บาวัน
บาวัน
ตามลงมา
เอาไว้ฟันหลอ
268
268คะแนน น่าเสียดายซะเหลือเกิน
อิหยังเกาะ สาม